สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาถึงบ้านอาศัยไพพนาแต่เช้านะคะ มาดูบรรยากาศการจัดงานบุญของแม่แม่
อ้าวติดแถม
FC ของอนันต์ค่ะ
ลบออก ดีความดีอยู่
อืม
ยิ้มแบบแบบแบบยิ้มไม่ต้องชมกันก็ได้
อะไรสดแน่
ยิ้มแบบอมยิ้ม
ร้องเพลง
ยิ้มแบบอมยิ้มก็ได้ไม่ต้องมาแน่ชมกัน
ไม่ ไม่ได้ไลฟ์สดถ่ายคลิปค่ะทักทายหน่อยทักทายหน่อย
สวย
สวยค่ะแม่จิ๋วสวย
ค่ะขอบคุณค่ะ
แม่จิ๋วคนสวย ใช่เหรอร้องเพลงแดนเซอร์ไหม
เราว่าจะแต่งแล้วกลัวแต่งไม่เป็น
ไม่ใช่ แม่
ขอให้แม่เป็นแดนเซอร์ด้วยเด้อวันนี้เด้อ
โอ้
อ่ะมีชุดมาที่สวยนะ
เพลงอะไร
ค่ะค่ะ
เห็นนักร้องแล้ว
ตัวเก่งไม่ใช่เหรอเขาเขาบอกว่าตัวเก่งวันนี้
โอ้ยไม่หรอกค่ะไม่สนุกสนุกค่ะวันนี้สนุก
สนุกสนุก ใช่เอาฮาอย่างเดียวเนาะเออ
สวยมาก
ไม่จิ๋วอะ
สวยมากเลยอ่ะ
เอาต้องสวยที่นักร้องอ่ะวันนี้เขาจะได้เป็นที่หนึ่งอ่ะ
นักร้องรัก
สวยมากเลยนักร้อง
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
สวยไหมจำไม่
ใส่มาร้องเพลงเลยนี่ค่ะ
โอ
มีผ้าเบี่ยงผ้าคลุมนิดหน่อยเลย
้
สวยมาก
สะดวกขอบคุณแม่
เจอตัวจริงแล้วเห็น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 แต่ในภาพ
ระวังระวังนะระวังหล่นนะ
เห็นเห็นแต่ในภาพใช่ไหม
แม่ถอยหลังนะแม่ เห็นแต่ในภาพระวังหล่นระวังหล่น
ค่ะค่ะ ได้ดัง
บอกว่าอนันต์ปิดตรงนี้
ตามลำดับ
แม่จะ
แสดงว่าแม่แม่สวยเลย สวยกว่า
สวยมากสวยมาก
โอ้ยงามกันอีกแล้ว แม่แม่จินดานี่เก่งเห็นไปทุกงานเลยแอบส่องอยู่นั่งรถคนเดียวอะไรด้วยโอ้สมบุกสมบันมาก
เพิ่งเห็นตัวจริงใช่ไหม
สวยสวยมากเลยใช่
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
เห็นไหม
พนมไพรมันจังหวัดอะไรอะแม่
ลีลาวดีจำได้อยู่นะ
จำได้จำได้จำได้
เก่งนะเห็นนั่ง
ร้องเพลงเพราะ
เอาไปแล้วเอาเสร็จแล้วกลับกลับเอา
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
วันนี้ร้องเพลงอะไร
ไปอีกแล้ว
อีสานลำเพลิน
อีสานลำเพลินเหรอโอ้โหเดี๋ยว
ค่ะ จริงๆเตรียมมาสองเพลงนะ
เดี๋ยวจะไปเป็นแดนเซอร์
ดอก ดอกหญ้าในป่าพงกับอีสานลำเพลินแต่บอกให้ร้องเพลงเร็วแล้วก็เพลงสาวด้วย
ใช่บางทีมันห่างกันไงมันห่างกันไม่กี่วัน
เดี๋ยวเชียร์เดี๋ยวเชียร์เราไม่ได้ถ่ายรูปด้วยกันเหรอ
ตรังจ้ะ มาจากตรัง
ได้ค่ะ ไปถ่ายบ้านอาศัยไพพนา
ระวังหล่นเดี๋ยวเชียร์เดี๋ยวเชียร์
ได้ค่ะขอบคุณ
แต่แค่ไหน
วันนั้นมีการคลานไปถ่ายรูปเลยนะ ฟ้องด้วยภาพ
เห็นแล้วเนี้ยเห็นแล้วเนี้ย
ใช่ใช่เห็น
อ้าวลืมถ่ายคนนี้เลยเนี่ย
ใช่ไหม
ลืมถ่ายคนนี้
ใช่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 สวยอย่างในระดับลาสมายค่ะรูปมีผลิตภัณฑ์ด้วย
ฮะ
นางแบบบ้านอาศัยภัยพนานี่ไม่ขาดสายเลยนะคะนางแบบสวยๆทั้งนั้นเลยเบื้องหลังความสวยของแม่แม่
อาถ่าย ขอบคุณมากจ้ะ
ฝนตกมีเมฆหมอก
แม่ก็ถ่ายเออถ่ายเลยแม่ถ่ายสวยๆจ้ะ
เดี๋ยวถ่ายด้วยกันถ่ายด้วยกัน
สวยทั้งนั้นเลยคนถ่ายก็สวยคนจับภาพก็สวยค่ะ
ค่ะ ใช่นางแบบสวยทั้งนั้นเลย
สวยๆค่ะบ้านอาศัยไพพนาสวยมาก